สวัสดีค่ะ กุ๊กนะคะ ฝ่ายขายประจำโครงการบ้านมายกรีนค่ะ วันนี้กุ๊กจะมาแนะนำลูกบ้านที่กุ๊กดูแลอยู่นะคะ เชิญพี่ชิวแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผม ผมชื่อนายธนนท์ศรีสาลีกุลรัตน์ครับ อายุ สามสิบห้า ปี ผมทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว ผมได้มีโอกาสซื้อโครงการบ้านสวยพลัสบ้านโพ
ค่ะ
ผมอยู่โครงการนี้มา ปีครึ่งแล้วนะครับผม
ค่ะ คุณลูกค้าเลือกซื้อบ้านแบบไหนคะ
ทาวน์โฮมนะครับ
ค่ะ แล้วเหตุผลที่เลือกซื้อโครงการนี้คืออะไรคะคะ
เหตุผลข้อแรกคือ ทางโครงการได้จัดบ้านเป็น ส่วนตัว นอกจากนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างผม เมื่อปีที่แล้วผมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกับทางโครงการนะครับ เที่ยวฟรีช็อปฟินกินกระจาย นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ จะซื้อโครงการ ก็สามารถติดต่อกับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ทุกโครงการ Mygreentownhousing เลยนะครับผม
ค่ะ หากลูกค้าทุกคนไหนสนใจซื้อบ้านโครงการ Mygreen นะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่โครงการได้ทุกโครงการเลย หรือติดต่อกุ๊กทางไลน์หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณชิวมากๆเลยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้ลูกบ้านทุกคนได้รับชมในวันนี้สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ